คลิปนี้นะครับครูจะมาพิสูจน์ว่าทำไม A ยกกำลังสองถึงเท่ากับ B คูณ C นะครับก็คือรัศมีวงกลมใหญ่นะครับเมื่อยกกำลังสองทำไมถึงเท่ากับรัศมีวงกลมเล็กแล้วคูณกับรัศมีของครึ่งวงกลมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาพิสูจน์กันนะครับโดยจะใช้ความรู้นะครับประมาณมสองขึ้นไปนะครับประมาณมสองไม่ยากเกินไปนะครับคือมต้นเนี่ยฟังเข้าใจได้นะครับก็จะใช้ความรู้พีทาโกรัสแล้วก็การแยกตัวประกอบผลต่างกำลังสองอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวค่อยๆดูตามทีละขั้นตอนครูจะพยายามพูดให้ช้าที่สุดนะครับจะได้มองภาพแล้วก็เข้าใจได้นะครับมันเป็นการพิสูจน์เพราะฉะนั้นอาจจะมีการอ้างเหตุผลเยอะหน่อยนะครับโอเคใครที่ดูไม่เข้าใจยังไงก็ตั้งคำถามเพิ่มเติมได้ในจุดที่สงสัยนะครับอย่างแรกเลยเรามาวิเคราะห์สิ่งที่เรารู้ก่อนว่าเรารู้อะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยไปวาดรูปเพิ่มเพื่อจะอ้างอิงเพื่อให้เพื่อให้พิสูจน์ออกมาแล้วมันได้หน้าตาแบบนี้นะครับเรารู้ว่าจากที่โจทย์ให้มานะครับเรารู้ว่า A มีเส้นผ่าศูนย์กลางคือยี่สิบแปดเพราะฉะนั้น A ครับถ้าเราเขียน A ก่อนเนี่ยมันคือสิบสี่ถูกไหมก็คือรัศมีอ่ะมันคือสิบสี่เพราะว่าเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบแปด A ก็เลยคือสิบสี่โอเคตรงนี้เข้าใจตรงกันนะครับและเรารู้อีกว่าแนบชิดติดกันนะอยู่ในครึ่งวงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวห้าสิบหกแสดงว่าครึ่งวงกลมเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางคือห้าสิบหกเพราะฉะนั้น C หรือรัศมีของครึ่งวงกลมก็ต้องเป็นยี่สิบแปดใช่ไหมครับอ่าตรงนี้ครูเขียนยี่สิบแปดไว้ก่อนก็คือ C เนี่ยเท่ากับยี่สิบแปดนะครับสองเลขนี้ถ้านักเรียนเห็นความสัมพันธ์นะครับถ้าคุณครูเขียนว่า A เนี่ยมันจะเท่ากับเอา C หารด้วยสองจริงไหมครับเอา C หารด้วยสองก็คือยี่สิบแปดครึ่งหนึ่งก็คือสิบสี่เพราะฉะนั้น A กับ C จึงสัมพันธ์กันแบบนี้คุณครูขอตีกรอบไว้นิดนึงนะครับเราจะเราอันนี้คือความสัมพันธ์ที่เราได้จากข้อมูลในโจทย์และเรารู้อีกด้วยว่าเพราะฉะนั้น C ก็เลยเท่ากับ สอง เอ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันย้ายสองจากหารอยู่ไปคูณเพราะฉะนั้น C ก็เลยเท่ากับ สอง เอ โอเคตรงนี้เข้าใจตรงกันอีกหนึ่งประเด็นนะครับอ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ก้อนนี้นะครับอ่าเริ่มแรกเลยเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบสิบสี่กับยี่สิบแปดออกนะครับชึบชึบโอเคอ่าและครูจะวาดรูปสามเหลี่ยมเล็กๆเข้ามาในนั้นนะครับโดยอย่างแรกครูจะลากจุดศูนย์กลางไปสู่จุดศูนย์กลางนะครับก็คือลากเส้นนี้มาปึ้งแบบนี้นะครับและลากเส้น ที่ให้มันเกิดเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมา ตรงนี้นะครับ โอเค เราจะได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับ A ตรงนี้นะครับอ๋อโอ้เดี๋ยวโทษที เกิดอะไรขึ้น อ่ะครูขออนุญาตลบ A ตรงนี้นิดนึงก่อน เรารู้ว่าตรงนี้เป็น A นะ ขออนุญาตลบ A ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็น B ตรงนี้ไหมครับ B เนี่ยมันสะท้อนมาตรงนี้ แสดงว่าจุดตรงนี้มันคือ B ครับ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเอาสีเขียว ตรงนี้คือ B ถูกไหมครับ ตรงนี้คือ B และทั้งหมดอ่ะคือ A ถูกไหม ทั้งหมดคือ A เนี่ยตรงนี้คือ A เมื่อกี้ที่เราคุยกันตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เล็กๆตรงนี้ก็ต้องเป็นเอา A ไปลบออก B ถูกไหมเนี่ยเอา A ลบออก B ก็จะเหลือตรงนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูก็จะเขียนใหม่ได้ว่าคือ A ลบ B นะครับ เนี่ยเป็นตรงนี้นะนะเดี๋ยวให้เห็นชัดๆเนี่ย A ลบ B คือตรงนี้นะครับ คือตรงนี้ชื่อ A ลบ B ก็คือ A ทั้งหมดลบออก B โอเค และตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันคือรัศมีของวงกลมใหญ่ ซึ่งเรารู้ว่าคือ A กับรัศมีของวงกลมเล็ก เรารู้ว่าคือ B เพราะฉะนั้นมันก็คือ A บวก B จริงไหมครับ เราจะได้สามเหลี่ยมมาหนึ่งรูป อู้เดี๋ยวนะ เราใช้ตรงนี้ดีกว่า เราจะได้สามเหลี่ยมนะครับ ที่เป็นมุมฉากหนึ่งรูป โดยมีด้านด้านนี้กับด้านนี้นะครับ ส่วนด้านนี้เนี่ย เรายังไม่ทราบนะครับว่าคือเท่าไหร่ เพราะว่าสังเกตมันมีรอยต่อตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นครูจะขอกำหนดให้เขาเป็น x ละกัน เป็น x ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ อ่า ได้พีทาโกรัสละ ขออนุญาตเอามาเขียนตรงนี้ให้เห็นชัดเจนนะครับ ก็คือเราเขียนรูปไว้ตรงนี้ ชึบ อ่า ฟึบ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาพีทาโกรัสกัน ตรงนี้คือ a บวก b นะครับ และตรงนี้คือ a ลบ b และตรงนี้คือ x นะครับ ตรงนี้คือ x เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะได้ว่านะครับ x ยกกำลังสองนะครับ x ยกกำลังสองนะ เท่ากับนะ คุณครูขอขยาย โอเค เท่ากับนะครับ a บวก b ยกกำลังสองนะครับ ลบ a ลบ b ยกกำลังสองทันนะครับ ด้านนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉากเนาะ ยกกำลังสองลบด้านที่เหลือ ก็จะเท่ากับอีกด้านหนึ่งยกกำลังสองเหมือนกันนะครับ โอเค เราก็สังเกตเห็นไหมครับว่าเนี้ยตัวหน้ากำลังสองลบตัวหลังกำลังสองก็คือผลต่างกำลังสองถูกไหม เราก็จะได้เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังจริงไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นบรรทัดต่อมาเราก็จะได้เป็น a บวก b ลบ a ลบ b นะครับ อันนี้คือหน้าลบหลังแล้วนะ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวครูต้องขยายหน่อย เราก็จะได้อีกก้อน โอ้ อีกก้อนหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เป็น a บวก b อย่าลืมใส่วงเล็บนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเครื่องหมายซ้อนกัน แล้วก็บวกด้วย a ลบ b โอเค อ่าเดี๋ยวทบทวนนะครับ หน้าลบหลัง กับหน้าบวกหลังนะครับ โอเค ต่อนะ คราวนี้คุณครูจะกระจายเครื่องหมายไปละ เราจะได้ a บวก b ลบ a แล้วก็บวก b นะครับ บางคนอาจจะงง ลบเจอบวกตรงนี้ได้ลบนะครับ แต่อันนี้ลบเจอลบเลยได้บวกนะ โอเค ต่อไปก้อนด้านหลัง อันนี้ง่ายนะครับ ก็จะเป็น a บวก b บวก a แล้วก็ลบ b เลยนะครับ อ่าดูซิตัดอะไรได้บ้างนะครับ a กับลบ a ตัดทิ้งไปนะครับ b กับลบ b ตัดทิ้งไป เราก็จะได้เป็นอะไรครับ b บวก b ก็ได้เป็น สอง บี แล้วก็คูณกับ a บวก a ก็ได้เป็น สอง เอ คูณกัน เพราะฉะนั้น x กำลังสองเราก็จะได้เป็น สองคูณสองได้สี่เนาะ ได้ สี่ เอ บี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูอยากรู้ x อย่างเดียวก็จะได้เป็น root สี่ เอ บี ถูกไหม เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ สี่ ถอดออกมาได้เนาะ ก็เป็น สอง root เอ บี โอเค เราได้มาอีกตัวหนึ่งก็คือค่าของ x เฉยๆนะครับ ค่าของ x เฉยๆ อ่ะ เดี๋ยวเราวาดรูปนิดนึง ถ้าเราวาดสามเหลี่ยม ไอ้รูปเมื่อกี้นะครับ วาดสามเหลี่ยม แล้วเราใส่ตัวเลขลงไปก็คือ a ลบ b รูปเดิมก่อนนะครับ a บวก b ส่วนด้านล่างไม่ใส่ x ละ เราจะใส่เป็น สอง แล้วก็ root a b โอเค จากรูปนี้นะครับ ขยายมาเห็นให้เห็นชัดๆ อ่า โอเค พื้นที่เราจะพอไหม น่าจะพอ อ่าฮะ ต่อมาเราทำอะไรต่อนะครับ อ่า เราได้จุดนี้แล้ว เราก็มามอง เดี๋ยวครูขออนุญาตต้อง ชึบ ขออนุญาตลบรูปเมื่อกี้ออกนะครับ เพราะว่าเรามาวาดใหม่แล้วเนาะตั้งสองรูป ขออนุญาตลบตรงนี้ออก เพราะว่าครูจะลากเส้นเพิ่มให้เห็นอะไรบางอย่างเพิ่มเติม อุ้ยเดี๋ยวนะ ชึบ อ่า ขออนุญาตลบนะครับ ชึบชึบ โอเค อ่า ลบสีไปได้ไม่เป็นไร ไม่ ไม่เกี่ยวกัน อ่า แล้วนักเรียนดูนะครับ ถ้าเรา ถ้าครูลากเส้นนี้ครับ ดูดีๆนะ ครูจะลากเส้นสีน้ำเงินนะ จากจุดนี้นะครับ ลากไปตรงจุดนี้ ชึบ อ่า จุดนี้นะครับ คำถามคือดูนะครับ อันนี้คือจุดศูนย์กลางใช่ไหมครับ มาตรงเนี้ยคือ C ถูกไหม จากจุดศูนย์กลางลากมาชนกับเส้นรอบวงคือ C ถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้จุดศูนย์กลางครูลากไปเจอเส้นรอบวงก็คือ C เพราะฉะนั้นเส้นนี้ก็คือ C ถูกไหม เส้นนี้ก็คือ C โอเคทันนะครับ เส้นนี้คือ C นะครับ แต่ตรงนี้ถึงตรงนี้คือ B เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คืออะไรครับ c ลบ b จริงไหม เอาใหม่นะครับ เส้นนี้คือ c ถูกไหม เพราะมันคือรัศมีของครึ่งวงกลมของวงกลมใหญ่ถูกไหมใหญ่สุดอะ แต่ตรงเนี้ยมันคือ b เพราะฉะนั้นเอา c คือทั้งหมดลบออก b ก็จะเหลือตรงนี้ นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราได้เส้นนี้มานะครับ ก็คือ c ลบ b เดี๋ยวครูจะไปวาดใหม่ให้ด้วย แต่ให้เห็นจากรูปก่อนนะครับ ก็คือ c ลบ b นะ และเมื่อกี้นะครับที่เราลากเส้นกันจำได้ไหมครับ ที่เราลากจากจุดนี้ แล้วก็มาตรงเนี้ย เมื่อกี้ครับที่เราลากกัน นี่ x อะนะครับ อันนี้คือ x ถูกไหม คือ x ของเรา คือ x ของเราเมื่อกี้ที่เราลากอย่างเงี้ยครับ รูปเมื่อกี้เนาะ ตรงเนี้ยคือ x ของเรา ซึ่งเราได้แล้วมันคืออะไรครับสอง root ab ถูกไหม เราก็เขียนสอง root ab สอง root ab และตรงนี้ก็คือนี่ b ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือ b อ่ะ เดี๋ยวครูขออนุญาตมาวาดใหม่ดีๆนะครับ ให้เห็นชัดๆ จากรูปเมื่อกี้นะ ก็คือเราจะได้มาอย่างนี้ครับ เดี๋ยววาดดีๆ ชื่ออ่า อุ้ย เดี๋ยว <laughs> เอ้ย จะพยายามวาดให้มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก อ่า เป็นอยู่นะครับ โอเค เราจะได้มาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้คือ b นะ เนี่ยครับ ตรงนี้คือ b นะครับ และตรงนี้คือสอง root ab ที่เราหากันเนาะ ก็คือสอง แล้วก็ root ab และตรงนี้นะครับ ซึ่งคุณครูอธิบายเมื่อกี้ก็คือ มันคือเส้นที่ลาก มันคือรัศมีของครึ่งวงกลมอะคือ c แต่เราเอาแค่ถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาแค่ถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันจะลบออกไป b นะครับ มันก็คือ c ลบออกไป b นะครับ มันก็คือ c ลบ b c ลบ b อ่า ได้สามเหลี่ยมพีทาโกรัสมาอีกหนึ่งรูปนะครับ โอเค เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตขยับอันนี้ให้มันไปด้านข้างนิดนึงอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาคิดพีทาโกรัสก้อนนี้กันชื่อโอเค อ่า เราจะมาคิดก้อนนี้กันนะครับ โดยการก็ใช้เอา c ลบ b นะครับ ยกกำลังสอง ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง เท่ากับสองด้านที่เหลือยกกำลังสอง และบวกกันถูกไหมครับสอง root ab นะครับ ยกกำลังสอง โอเค ทันนะ อันนี้ก็ใช้หน้ากำลังสองเนาะ ลบสอง หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนะครับ อันนี้คือก้อนนี้นะ ก็คือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง เท่ากับด้านนี้ก็ b กำลังสองเหมือนเดิม บวก ก้อนนี้ยกกำลังสองก็คือเอาสองยกกำลังสองได้สี่ และ root ab ยกกำลังสองก็หลุดนะครับ ก็ได้ สี่ เอ บี โอเคทันนะครับ ต่อมาครูจะตัดนะ ชึบชึบอย่างนี้ตัดกันได้ เพราะถ้าย้ายข้างไปลบกันก็จะหมดไปถูกไหม บวก ab นี่บวก ab เนี่ยย้ายมาลบมันก็จะตัด เราสามารถตัดแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค อ่ะ เอาเขียนเท่าที่เรารู้ก่อน เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะงงเกินนะครับ เราจะได้ c กำลังสองเนาะ ลบสอง อ่า bc นะครับ เท่ากับ สี่ เอ บี โอเค คราวนี้ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เรารู้ว่าอะไรครับ เรารู้ว่า c เท่ากับอะไรครับเนี่ย c เท่ากับ สอง เอ ใช่ไหม ที่เราคุยตั้งแต่ต้นคลิปเลย เพราะฉะนั้นครูก็จะเอา c กำลังสองเนี่ยแทนด้วย สอง เอ แล้วยกกำลังสองนะครับ ลบด้วยอะไร ลบด้วย สอง bc เหมือนเดิมก่อน เท่ากับอะไร เท่ากับ สี่ แต่ a ตรงนี้ครับ a ตรงนี้ย้อนกลับไปนิดนึง นี่ a เท่ากับอะไรครับ c ส่วนสอง ที่เราคุยตั้งแต่ต้นคลิป เพราะฉะนั้น a ตรงนี้ครูจะแทนด้วย อุ้ย c ส่วนสองครับ c ส่วนสองนะ แล้วก็คูณด้วย b โอเค ทันนะครับ อ่ะ เรามาทำกระจายต่อ อันนี้ก็ได้เป็น สี่ เอ กำลังสองเนาะ ลบ สอง bc นะครับ เท่ากับ อันนี้ตัดกันได้นะครับ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ก็จะได้เป็น สอง อ่า bc การคูณสลับที่ได้นะครับ c คูณ b ครูก็เปลี่ยนเป็น b คูณ c ได้นะครับ จะสังเกตหน้าตามจะได้เหมือนกันนะ แล้วเราก็จะได้เป็นอะไรครับเนี่ย สี่ เอ กำลังสอง เท่ากับครูย้ายมาหากันนะครับ สอง bc บวก สอง bc นะครับ ไม่งงนะ ลบ สอง bc ย้ายมาก็เป็นบวก สอง bc ครูก็จะได้เป็น สี่ เอ กำลังสอง เท่ากับ สี่ bc นะครับ ทันนะ สอง bc บวก สอง bc นะครับ ก็คือ สอง บวก สอง ได้ สี่ สี่ bc นั่นเองนะครับ เอา สี่ หารตลอด นะก็จะได้เป็น a กำลังสอง เท่ากับ bc เรียบร้อยนะครับ ชึบ นั่นไง อันนี้เหมือน สี่ ตัด สี่ อย่างเงี้ยครับ เอา สี่ หารตลอด เอา สี่ หารตลอด ก็ตัด ตัด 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 เราก็จะได้ a กำลังสอง เท่ากับ b คูณ c นั่นเองนะครับ โอ้ พอ นึกว่า นึกว่าพื้นที่จะไม่พอแล้วลุ้นอยู่นะครับ อ่า ได้อยู่นะ ครูพยายามเขียนตัวเล็กนะครับ โอเค ใครที่สงสัยนะครับว่า เอ๊ะ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่คุณครูลงเฉลยของรูปนี้ไว้อะครับ แล้วครูบอกว่าเราสามารถอ้างอิง อ่า เอาความยาวด้าน เอ๊ะ เขาเรียกว่าเอารัศมีของวงกลมใหญ่ที่อยู่ในครึ่งวงกลมยกกำลังสอง และเท่ากับ รัศมีของวงกลมเล็กนะครับ เอามาคูณกับรัศมีของครึ่งวงกลมมันจะเท่ากัน คราวนี้ที่มาที่ไปคือมาจากคลิปนี้เราสามารถพิสูจน์ให้เห็นได้แบบนี้นะครับ ใครที่ดูรอบแรกงง เดี๋ยวค่อยๆดูทีละขั้นละขั้น ก็จะเข้าใจได้นะครับ คุณครูใช้ความรู้ประมาณมสองนะมสองนะครับมต้นนี่แหละ ก็คือใช้ความรู้เรื่องของพหุนามในการผลต่างกำลังสองในจุดนี้นะครับ แล้วก็มีพีทาโกรัสนะครับ อยู่สองจังหวะเลย แล้วก็มุมมองในการสร้างจุดตรงนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเข้าใจยากนิดนึง จุดจุดไหนสงสัยจริงคอมเมนต์มาถามเป็นจุดๆไปได้นะครับ อาจจะแคปหน้าจอตรงจุดที่สงสัย เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายตรงนั้นเพิ่มเติมให้นะครับ เพราะว่ามันจะมีความ อาจจะมีความที่แบบ เฮ้ย มันทำไมไม่ใช่อย่างนี้เหรอ อะไรเงี้ย นิดนึงด้วยนะครับ ก็ลองค่อยๆทำความเข้าใจดีๆนะครับ จะสังเกตจุดตรงนี้ครับ จากจุดนี้วิ่งมาตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดวิ่งมาต้องผ่านจุดศูนย์กลางเนาะ วิ่งมาผ่านจุดศูนย์กลางเนี่ย ถ้านักเรียนสังเกตนะ ไอ้เส้นเนี้ยมันก็คือรัศมีเส้นเดียวกับ C นี่แหละ มันคือ C อะครับ และจากจุดตรงนี้มาตรงนี้มันคือ B ถูกไหม เพราะฉะนั้นจากจุดตรงนี้มาตรงนี้มันก็คือเอา C ลบออก B ก็จะเป็น C ลบ B แล้วก็เป็นที่มาของสามเหลี่ยมตรงนี้ที่ครูเอามาวาดตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเค หวังว่าจะมีประโยชน์ช่วยให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับ แต่การพิสูจน์แบบนี้ถ้าใครไม่เข้าใจจริงๆไม่ต้องซีเรียสนะครับ ขอให้เราค่อยๆฝึกคำนวณในเรื่องที่เราจำเป็นต้องใช้ เราควรเรียนรู้ในวัยของเราในสิ่งที่ใกล้ตัวเราพอนะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นองค์ประกอบหนึ่งว่า เอ้ย มันทำไมได้มาอย่างนี้ด้วยล่ะ เป็นการให้เห็นที่มาที่ไปนะครับ โดยใช้ทฤษฎีต่างๆในทางคณิตศาสตร์มาช่วยอธิบายนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ